สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูกลับมาอีกแล้วนะ แต่วันนี้หนูอยู่กันที่ tiktok เนาะวันนี้เราจะมาเพิ่มยอดฟอลใน tiktok กันค่ะ หนูขออนุญาตพาทุกคนไปที่หน้าเว็บเลยนะ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่อยากสมัครไปพร้อมๆกันหนูเนาะหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้3ช่องทางนะคะ ใต้คลิปใต้โพสต์และใต้คอมเมนต์นะ คลิกเข้ามาได้เลย พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะ กดสมัครสมาชิกวันนี้ได้เลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ สั้นๆง่ายๆแต่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็กดยืนยันใช้เป็นมนุษย์ด้วยนะ สุดท้ายกดสมัครใช้งานค่ะ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับคนที่มีบัญชี Google อยู่แล้วสามารถลงทะเบียนผ่านบัญชี Google ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับตัวหนูนะคะ หนูมี user อยู่แล้วหนูขออนุญาตกลับไปใช้ user ตัวเองเพื่อเป็นตัวอย่างให้พี่ๆดูนะ และสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ถ้าได้ user มาแล้วได้รหัสผ่านมาแล้วมาลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีหลายฟังก์ชันให้เลือกมากมายเลย แต่วันนี้เราอยู่กันที่ tiktok เนาะ หนูขออนุญาตคลิกไปที่ tiktok ค่ะ พอคลิกมาแล้วแล้วเราก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะ วันนี้หนูจะเพิ่มผู้ติดตามเนาะ เลือกไปที่ผู้ติดตามค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการอีกทีว่าเราต้องการบริการแบบไหน มีบริการให้เลือกมากมายเลย แต่วันนี้หนูขอเลือกเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูก่อนเนาะ ตัวลิงก์ตรงนี้ให้เรากลับที่โปรไฟล์เราค่ะ ถ้าเป็นคอม Copy ลิงก์จากแถบนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นมือถือกดแชร์โปรไฟล์มาได้เลยนะคะ จำนวนวันนี้หนูจะใส่สัก100ให้ทุกคนดูก่อนนะ นี่ค่าใช้จ่ายถูกมากๆเลยกับจำนวนที่ได้ไปเนาะ กดสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นแถบสีเขียวตรงนี้แสดงว่าทางเว็บได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ และถ้าหากใครยังไม่มั่นใจว่าคำสั่งซื้อของเราได้รับคำสั่งซื้อไปแล้วหรือยัง ไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อก็จะขึ้นวันที่และเวลาตรงนี้เนาะ ก็จะขึ้นเป็นออเดอร์แรกหยุดสถานะคือรอดำเนินการอยู่ และเลขออเดอร์ตรงนี้หนูฝากให้พี่ๆจำไว้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นบริการเติมเงินค่ะ บริการเติมเงินจะมีทั้งหมด 5 ช่องทางค่ะ มี True Money Wallet ค่ะ พร้อมเพย์ค่ะ ซองออกเปา Wallet ค่ะ คริปโตค่ะ แล้วก็ชิวเพย์นะ ใส่ยอดเงินตรงนี้กดจ่ายเงินตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางสำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนนะคะ ไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ แนะนำเพื่อนหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ลอกลิงก์ของพี่ๆส่งให้เพื่อนๆได้เลย ถ้าหากเพื่อนพี่ๆนะคะ คลิกสมัครใช้งานผ่านลิงก์ของพี่ๆนะ พี่ๆก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปเลย 5% นะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะ อ๋อ ขออภัยค่ะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะ ยิ่งคลิกเยอะยิ่งได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเพิ่มไปเลยเยอะๆเนาะ และสำหรับใครนะคะ ต้องการความช่วยเหลือจากเว็บเติมเงินแล้วยอดเข้าช้าหรือปั๊มยอดวิวหรือยอดแชร์ยอดไลค์แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะ ถ้ามันช้าไปที่ตัวช่วยเหลือได้เลยค่ะ เลือกหัวข้อตรงนี้กดแจ้งปัญหาตรงนี้ได้เลยนะ เลขออเดอร์ข้างต้นที่หนูบอกให้พี่ๆจำไว้พี่ๆเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าหากพี่ๆจำไม่ได้พี่ๆไปที่ประวัติการสั่งซื้อมาอีกรอบนึงนะ แล้วก็ copy เลขออเดอร์แรกมาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ช่องข้อความนะคะ เราอยากพิมพ์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็แนบไฟล์ได้ด้วยนะ แล้วก็กดส่งตั๋วค่ะ และมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ คือช่องทางไลน์ค่ะ คลิกได้ทั้งสองตัวนี้เลยนะ ไม่ว่าคลิกช่องทางไหนก็จะเป็นช่องทางไลน์ของทีมงานนะ จะมีทีมงานคอยช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงเลย คอยแก้ไขปัญหา 24 ชั่วโมงเลย ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรนะคะ แอดมินคอยช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงไม่ติดขัดแน่นอนค่ะ ตอนนี้หนูขออนุญาตพาทุกคนไปที่โปรไฟล์ที่เรากำลังจะปั๊มยอดกันเนาะ ตอนนี้ยอด follower อยู่ที่ 21 นะคะ หนูขออนุญาต รีเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงนะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย นี่หนูไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 2 นาที ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เกินมานิดๆหน่อยๆนะคะ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ เพราะว่าหนูใช้เวลาเร็วไปหน่อยในการรีเนาะ เพราะมันยังไม่ครบเวลาเฉลี่ยที่ทางเว็บแจ้งไว้ ก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วหนูฝากอีกทีนึงนะคะสำหรับการสมัครใช้งานนะ ลิงก์สามารถคลิกได้ทุก 3 ช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะใต้คลิปใต้โพสต์หรือใต้คอมเมนต์ คลิกเข้ามาสมัครได้เลยค่ะ วันนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้หนูจะกลับมาในหัวเรื่องอะไรหรือหัวข้ออะไรก็ฝากทุกคนติดตามหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ